สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่ ร้านขาย ถังน้ำปั่นนะครับผม ตัวนี้ขนาด 20 ลิตรนะครับ ราคา 26,650 บาทนะครับผม จะมีตัวเล็กลงมาอีกนะครับผม และมีอยู่ 4 ขนาดนะครับ นี่นะครับ ความกว้างของ ถังเดี๋ยวจะถามพนักงานและราคาดูนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะ บอกนะครับ ประมาณ 8ไอตัวนี้ 8 ความกว้าง8 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 8,200 และ ตัวนี้ขนาด 10 นิ้วนะครับผม ขนาด 10 นิ้วไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะถามพนักงานดูนะครับ และตัวนี้ก็ขนาด 14 นิ้วนะครับ ตัวนั้น 16 นิ้วนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวถามราคานะครับผม ขนาดตัวเล็กนี่คือหน้ากว้าง 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วก็เป็นถังเล็ก ราคา 8,000 กว่าบาทนะครับผม เล็กมากนะครับ เดี๋ยว14 นิ้ว 18,920 แล้วก็
ตัวนี้ข้อมอเตอร์
อ๋อพร้อมมอเตอร์ แล้วตัวนี้ 10 นิ้ว เป็นถังเป่าอย่างเดียว ก็คือ 9,990 บาท ไม่แถมมอเตอร์ ตัวนี้ตัวเล็ก 8,000 กว่าบาทไม่แถมมอเตอร์เหมือนกัน นี่นะครับใครสนใจนะครับผม ราคานี้คือลดไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไง ใครสนใจให้ ติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ